เรามาลวกสตอทำสตอดองกันจ้าทุกคนต้องลวกต้องต้มก่อนนะจ้าสตอดองอะ ถ้าใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวสายจะบอกวิธีให้ว่าทำจังไรนอ ลวกพอให้สตอเปลี่ยนสีไม่ต้องลวกนานจ้ะเพื่อจะให้เวลาดองแล้วมันกรอบ เราลวกให้พอสตอเปลี่ยนสีนะ เวลาดองให้จะกรอบอร่อยจ้ะแต่ถ้าลวกนานเกินไปต้มสุกเกินไป เวลาเวลาเราไปดองเอาไปดองนี่มันจะเปื่อยจะนิ่มจะเปื่อยจะไม่อร่อยจะไม่กรอบจ้า ดูกันยาวๆเลยนะ พอเปลี่ยนสีอย่างนี้ก็ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะนี่ได้แล้วจ้ะ ไม่ต้องนานจ้ะ ได้แล้วจ้ะ วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ วันนี้ไม่ค่อยได้เว้นทำงานจะทำงาน ทำสตอดองแล้วก็ทำล้างไข่ทำไข่เค็มด้วยจ้ะ ทำสองอย่างวันนี้ เนี่ยต้มสตอไว้ดองค่ะทุกคน เนี่ยวิธีต้ม ไม่ต้องต้มให้นาน ต้ม สักห้านาทีได้น่าจะเวลาประมาณห้านาทีจ้ะ พอให้สตอเปลี่ยนสีแล้วก็ได้เลย ใช้ใช้กระทะเติบเลยใช้ใช้เตาถ่าน ใช้กระทะใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ไง นี่ นี่ที่ต้มมาตะกี้เนี่ยมันเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยใช้ได้ พอเปลี่ยนสีอย่างนี้ใช้ได้เลยจ้ะ ใช้ได้ เนี่ยใกล้จะเปลี่ยนสีแล้วจ้ะรออีกสักครู่นะคะ ไอไอ ทำสตอดอกต้มต้มสตอทำสตอดองก็สายจะทำเป็นสอง อี พี นะ อันนี้ อี พี หนึ่งต้มสตอ เราเอาไปแปรรูปกันเราไปดองไว้ ไว้กินไว้ขายแล้วแต่นะเขาเรียกว่าสตอดองอะจ้ะ นี่เปลี่ยนสีเลยใช้ได้ นี่ใช้ได้ ไม่ตก ไปทำสตอดอง ทำสตอดอง ต้มเสร็จแล้วเรามาบี้กันเลยจ้ะเอาเอาแต่เนื้อมัน แต่เนื้อมันเนี่ย บี้ หักอย่างนี้จ้า รถเยอะหน้าบ้าน ทำไปอย่างนี้จนหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยดูตอนตอนดองเลย ทำไข่เป็ดวันนี้ล้างไข่เป็ดทำไข่ ทำไข่เค็มด้วย ก็ล้างกับตัวดื่มอะนะ ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ช่วย เนี่ยใช้น้ำนี้ช่วยจ้ะ ล้างไข่เป็ดมันจะได้สะอาด เราต้องตากให้มันแห้งก่อนนะ วางให้มันแห้งก่อน วางให้มันแห้งนี่สาวาง วางแบบ ให้มันกระจายกระจายจะได้แห้ง นี่ไงสตอที่ทำ นี่อันนี้สตอสุกนะ เดี๋ยวต้องพาไปทำความสะอาดอีกทีนึง อันนี้สตอสุก เนี่ยอย่างนี้บางทีมันเป็นหนอนเนี่ย เดี๋ยวสาจะเปิดให้ดูเนาะ แมงมันเชยอะ แมง แมงมันไข่ไว้ จะมีตัวอ่อน เป็นหนอนก็กินได้ หนอนสตออร่อยค่ะ ใครไม่เคยกินลองกินดู สาเคยกินมาแล้ว เพราะไม่เห็นไง เราต้มสุกแล้วเรากินเอาอันนี้ไม่เป็น แปลว่าไม่เป็น ถ้าเม็ดนี้ไม่เป็น เม็ดอื่นไม่มีปัญหา นี่ อุ้ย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  เนี่ยเราก็ ทำอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยทำอย่างนี้เลยจ้ะเนี่ยง่ายมาก เนี่ยง่ายมากง่ายมากสตอต้มแล้วก็ ที่สาต้มจะไม่ต้มให้สุกมากเนาะ แค่สุกแค่ห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองจ้ะ สุกแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราเอาไปดองแล้วจะกรอบอร่อยจ้า ดูเม็ดเม็ดที่เธอจ๋อสตอนี้เม็ดห่างแต่เม็ดโตมากที่สาเอาไว้เพราะอะไรอ่ะ ดูเม็ดสิทู โยยบิ๊กบักอ่ะและรสจัดจ้านสตออย่างนี้อร่อย นี่แหละจ้า นี่อันสุกๆอย่างนี้ดองอร่อยอร่อยมาก เดี๋ยวคอยดูตอนดองเลยนะคะเนี่ยวิธีทำเม็ดมัน เดี๋ยวเราไปล้างก่อน เรามาดองสตอกันจ้า สาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะนี่ตอนแช่น้ำไม่ได้ดู ใส่เกลือเลยนะ ทำแข่งกับเสียงเพลงเพราะตลาดนัดก็เปิดเสียงเพลงขอใส่เกลือสามช้อนนี้เนาะ ใส่ให้เค็มไว้ให้เค็ม เค็มของไม่เสียหายแต่ถ้าไม่เค็มมาสตออาจจะเสียหายก็ได้ น้ำตาลทรายใส่หมดเลยจ้ะ มันมีเสียงเพลงรีบ เดี๋ยวขอตัดก่อน ตัดเสียงเพลงใส่น้ำตาลแล้วเนี่ยนะคนนะเข้ากันจ้ะ นี่วิธีดองสตอไม่ต้องใช้น้ำข้าวสารไม่ต้องใช้อะไร เกลือน้ำตาลแน่นอนและเปรี้ยวเข้าเนื้ออร่อยมากๆมากๆและกรอบด้วยจ้ะ และไว้นานๆได้ของไม่เสียหาย สาดองตลอดจ้ะดองขาย นี่ก็ดองขายเลยจ้ะ แต่ดองให้เค็มเค็มแก้ได้แต่ถ้าไม่เค็มมาแก้ยาก ถ้าเน่าเสียแก้ยากมาก ต้องทิ้งอะจ้ะแก้ไม่ได้ เรียงตัวสวยนะ ดองแล้วเสร็จแล้วเกลือละลายแล้วเอาใส่กระปุกอย่างนี้จ้ะ ใส่กระปุกเลย สักเจ็ดวันก็สิบวันเจ็ดวันสิบวันก็ทานได้แล้วจ้า นี่แหละค่ะคือวิธีดองสตอ สตอลูกเหรียงลูกเนียงดองเหมือนกันหมดจ้ะ ทำเหมือนกันหมดทุกขั้นตอนจ้า ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ